ไป
สวัสดีครับเช้านี้จะนำมาวิ่งที่นำท่านมาวิ่งที่อำเภอกุฉินารายณ์นะครับที่อ่างเลิงซิว
โน่นไปที่ไฟแดงไปเลี้ยวซ้าย ไฟแดงซ้ายแล้วก็ ไปกลับตัวเลย
นะครับ วิ่งด้วยใจไปด้วยกันนะครับวันนี้นะครับที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับผม วินวินภูเขา
วันนี้ลงระยะสิบกิโลเมตรนะครับที่อำเภอกุฉินารายณ์อ่างเลิงซิวนะครับ
อย่าลืมครับยี่สิบเก้าธันวาคม
ไป
บัวรัตวันครับสม
จะปล่อยตัวระยะมินิมาราธอนก่อนนะครับ
บัวขาวรัน รับสมัครอยู่ที่โต๊ะด้านหน้าแถว
ระยะสิบกิโลเมตรก่อนนะครับ
ร้านแถวโรงอาหาร
วันนี้ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอ่างเลิงซิว
นะครับแถวซุ้มอาหารจะมี การรับสมัครของบัวขาวรันยี่สิบเก้า
นะครับ
ธันวาคมครับส่งท้ายปีเก่า จัดใหญ่ครับงานนี้ห้ามพลาด
จัด
ถ้าใครได้รางวัลไปก็สามารถตั้งตัวได้เลย
โดยโรงพยาบาล พยุพราช
เอาดังวิ่งทุกท่าน
กุฉินารายณ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์
อย่างน้อยก็
จัดทุกปี
ตั้งไว้ที่ครอบครัวก่อน ครับวันนี้ขอให้ทุกท่านวิ่งด้วยความสนุกสนาน
เช้านี้ก็มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับจะปล่อยระยะเวลา
ได้เหงื่อทุกท่านนะครับ
จะปล่อยระยะสิบกิโลเมตรนะครับก่อนนะครับ
อย่างน้อยๆเหงื่อโซมกายกลับบ้านเป็นข้าวแทรกครับ สิบจุดห้า อีกสามสิบวินาที เจอรถขอให้หลบรถนะครับไม่ทราบว่ารถพ่อค้าแม่ค้าจะมาช่วงเช้าอาจจะกำลังฟังนอนอยู่
นักกีฬาพร้อมนะกรรมการ
ดังนั้นความปลอดภัยไว้ก่อนสิบวินาที
นักกรรมการพร้อมนะสิบวินาทีนะครับสุดท้ายนะครับพิธีกรพร้อมนะครับ
เราวิ่งด้านหลังขอเสียงนักวิ่งยกมือขึ้นเร็ว
เย็นพร้อมนะครับ
คนยังมาตื่นอยู่บนวัน ช่างภาพครับจากไทยรัน โฟโต้นะครับคนภาพด้วยใบหน้าขอให้ใบหน้าของท่านเหมือนตอนที่มาวิ่งวันนี้สามารถคนได้ อาชัตเตอร์ จะเต้นดอลลัน นับถอยหลังครับห้า สี่
สี่
สาม
สาม
สองหนึ่ง
สีแดงนะครับ ความเส้นชัยที่ธงสีแดงนะครับสี่กิโลเมตร
ห้ากิโลก็แถวจะออกอะไร หายใจลึกๆ
ไปแล้วครับสิบกิโลเมตรนะครับ
นะครับไปก่อนครับเพื่ออะไร
ไปด้วยกัน
ครับดูว่าท่าน ดูว่าอยากเพื่อนนะครับ
ก็ตามระเบียบครับนักวิ่งแนวหลัง เราก็จะไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องไปเรื่อยๆ <coughs> เอาสุขภาพไว้ก่อน ก็จะวิ่งรอบอ่างเลิงซิวก่อนนะครับ วิ่งรอบอ่างเลิงซิวออก หอนาฬิกาก็ จะตรงออกไปที่นี่ นะครับ เป็นรอบแรกนะครับรอบแรก รอบแรกของเรา เป็นกิโลเมตรแรกอยู่นะครับ ฟันรันก็วิ่งไล่หลังพวกเรามาแล้วนะครับ ฟันรันก็ไล่หลังมาแล้ว คือระยะห้ากิโลเมตร นะครับ
ขาแรงไปแล้วนะครับ เจ้าของฟาร์มวัว
เป็นการเดินนะครับวันนี้ผมเดิน <coughs> ผมวิ่งไม่ไหวแล้วล่ะครับ เพราะว่าข้อเท้าข้อเข่าไม่ได้แล้ว เป็นการเดินเพื่อสุขภาพไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
รถอีซูซุบอยมารอเรือ
นะ นะครับ ก็ที่ตลาด อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเช้านี้ <coughs> เช้าๆที่ ตลาด อำเภอ กุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้เรามา ออกกำลังกายตอนเช้าๆนะครับ ก็บ่ไกลนะครับอำเภอนี้ก็ เป็นอำเภอที่ผมเคยมา รับราชการที่นี่ครั้งแรกนะครับ นะครับ ในตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง ขั้น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทที่นี่นะครับ เมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ ผมมารับราชการครูที่นี่ นะครับ ก็เป็นอำเภอที่ ไม่ไกลจากอำเภอหนองพอกบ้านผมนะครับ เป็นใกล้ๆบ้านนะครับ ก็ถือว่ามา เที่ยวมาเล่น ที่ทำงานเก่าก็แล้วกันนะครับ ก็คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นอาคารสถานที่นะครับ นะครับ ฟันลันก็ไล่หลังพวกเรามาแล้วนะครับ พวกเราก็เดินไปเรื่อยๆ ที่ตลาดเช้าๆนะครับขี่รถเก่า ตรงหน้าสถานีตำรวจอำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ไก่ย่างปลาเผา นะ น้องๆก็วิ่งระยะห้ากิโลเมตร ส่วนผมกับคุณตาก็วิ่ง สิบกิโลเมตรนะครับวันนี้ นะครับ ตรงนี้คือที่ว่าการอำเภอ นะครับ ผมกับคุณตาก็จะไปด้วยกันแล้ววันนี้ เป็นการเดินเดิน ไปน้ำกันครับไปน้ำกัน ได้แล้วสองกิโลแล้วเด้อ สองกิโลแล้วครับวันนี้ เป็นการเดินเป็นการเดินไปเรื่อยๆนะครับไม่เร่งไม่รีบ เราเอาสุขภาพเพียงพอแล้วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ฟันรันก็ไล่หลังพวกเราไปเรื่อยๆนะครับ ก็ สิบโลครับผม เท่าไหร่ฮะให้กันครับผม ตรงนี้ก็เป็นสี่แยก โพนทอง นะครับมุกดาหาร กองเชียร์ครับผมกองเชียร์ผมครับผมครับ กองเชียร์ครับผมครับผมครับครับ โอ้ เยี่ยมมากเลยครับกองเชียร์เยี่ยมครับผม โอ้โหเยี่ยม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 โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเลยครับ อ่า โอ้ เยี่ยมครับเยี่ยมครับผม เยี่ยมครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับ เยี่ยมครับผมเยี่ยมครับผม โอเค อ่า เป็นกองเชียร์นะครับกองเชียร์ พี่น้องชาวกุฉินารายณ์เขามาให้กำลังใจนักวิ่งนะครับ พวกเราก็นักวิ่งแนวหลังขาแรงแนวหลังนะครับ ก็จะตามไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> สนุกสนุก ไปด้วยกันครับไปด้วยกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ก็เอาด้วยใจไปด้วยกัน ที่กุฉินารายณ์ กุฉินารายณ์ อำเภอบัวขาวนะครับ อำเภอบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์ อันเดียวกันนะครับเด้อ ก็จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อ๋อเสียงน้องๆโอ้หนูหนู ระยะห้ากิโลเมตรโอ้ อ๋อกับคุณพี่หรือคุณพ่อดี คุณพี่ครับผม <laughs> ขออภัย โอเค ฟันรันไล่หลังมา เอ้ยสิบกิโลกันนะ ไม่ใช่สิบกิโลเหมือนกัน เพื่อนพวกเรา ก็ไปเรื่อยวันนี้ผสมผสานกันระหว่างมินิกับฟันรันนะครับ ผสมผสานกันไปนะคณะเรา อ่ะอ่ะ ก้าวด้วยใจไปด้วยกัน นะครับ อ๋อกลับตัวมาแล้ว สิบกิโลป่ะครับ โอ้สิบกิโลกลับตัวมาแล้วนะครับ มินิกลับตัวมาแล้วนะครับสามสี่ห้าท่านแล้วนะครับ ผมเพิ่งอยู่ใน กิโลเมตรที่สามนะครับยังไม่ผ่าน แต่ขาแรงก็กลับตัวมาแล้ว นะครับ ห้ากิโลเมตรก็ แซงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สิบกิโลเมตรกลับตัวมาแล้วครับ สิบกิโลเมตรกลับตัวมาแล้วครับ ถึงมาครับ จะผสมผสานระหว่าง สิบกิโลเมตรแล้วก็มินินะครับก็จะ นักวิ่งก็จะ ทันทันกันแล้วนะครับมีกลับไปผสมกันไปนะครับปนเปกันไป นะครับ อันนี้ก็กลับตัวมาแล้วนะครับมินิ มินิหนูตัว ตัวเล็กกลับตัวมาแล้ว เต็มเต็มเลย ขากลับข้างไปแล้วกลับ ชิดเลนเอาไว้นะครับ มินิกลับตัวมาแล้ว เออเรื่อย เอาฟันรันนะครับฟันรัน ฟันรันกลับตัวมาเยอะแล้วนะครับ ฟันรันกลับตัวมาเยอะแล้ว โอ้ โหขาแรงขาแรง ขาแรง น่ารักมากเลย กลุ่มรักสุขภาพ สู้ๆนะครับทุกคนครับ ครับผม แมนแมน บ่ อีกไกลแล้วครับสิบกิโลเมตรตอนนี้ว่างแล้ว เพราะว่ามินิกลับตัวไปแล้ว เอ้ย fun run กลับตัวไปแล้วแล้วก็เหลือมินิที่นี่ เราก็จะเก็บระยะไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ เก็บระยะไปเรื่อยๆ นะ fun run คือห้ากิโลเมตรนะครับ ส่วนมินิก็คือสิบกิโลเมตรวันนี้ สิบจุดห้า นะครับจุด สิบจุดห้า นะ เอาไปครับพี่น้อง เดินไปเรื่อยๆครับเป็นนักเดินนะครับ ไม่เอาแล้ว ขาแรงไม่มีแล้วครับ มีแต่ขาลอย เราเอาเราเดินได้วิ่งได้ไปได้ แต่ละวันๆก็สุดยอดแล้วครับผม ไป พี่น้อง ไปไป กลับตัวมาแล้วครับมินิกลับตัวมาแล้วครับ แล้วก็จะวิ่งมาถึงโรงเรียน บัวขาวนะครับ ถึงหน้าโรงเรียนบัวขาว ทางออกไปอำเภอเขาวงนะครับ ทางออกไปอำเภอเขาวง ลู่วิ่งตอนนี้ก็จะว่างเปล่าเลยนะครับนักวิ่งไม่มีเลย เพราะว่าเขา แลนนี่จากเบิดแล้ว ขาแรง นะครับ เหลือผมขาลอยสุดท้ายนะสุดท้าย ลังท้ายคนสองคนนะครับ มินิกลับตัวมาแล้วครับมินิ กลับตัวมาแล้วครับ เก่งมากครับ สุดยอดเลยครับผมแข็งแรงมากเลย ก็ที่หน้าโรงเรียนบัวขาว เป็นโรงเรียนสังกัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โรงเรียนบัวขาวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่เอ้ยวันเสาร์ขออภัย วันนี้วันเสาร์นะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ ที่เจ็ด เสาร์ที่เจ็ด ธันวาคมมินิกลับตัวมาแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผมไปเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีมากครับผม ขอบคุณนะครับทุกคนครับ ขอบคุณนะครับทุกคนครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ โอเค สาธุสาธุด้วยนะครับเด้อ โอ้ยแข็งแรงมากเลย ดีใจด้วยครับดีนะครับได้คนแข็งแรงทั้งนั้นเลย สุดยอดครับสุดยอดครับร่างกายแข็งแรงครับผม ครับอ๋อตอนหนูตอนเล็กนะแข็งแรงมากหนูเอ้ยแข็งมาก ดีครับผมสวัสดีครับผมไปเรื่อยๆครับ ครับผมกลับประจำกันนะครับเห็นกันทุกสนาม ก็เลยรู้จักมาคุ้นกันนะครับก็ทักทายกันนะครับ ขอบคุณวันนี้ที่ยังมีเราอยู่นะครับ เออ แข็งแรงมากครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับ นอนแน่นอนเลยโอ้แข็งแรงแข็งแรง ขอบคุณครับผมหญิงแรกใช่ไหมนี่โอเคครับผ่านไปแล้วนะครับ เก่งมากเลย นี่นี่กลับตัวมาแล้วครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สองหญิงนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับ เยี่ยมมากครับผมเยี่ยมมากครับผม เก่งมากครับผมสวัสดีครับ เยี่ยมมากครับผมสวัสดีครับ เราก็จะมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับห้ากิโลเมตรแล้ว นะครับ แล้วอีกครึ่งทางนะครับ อ่ะสู้ๆหนู ไป มาแล้วห้ากิโลเมตรนะครับครึ่งทางแล้ว ในระยะสิบกิโลเมตรครับ อย่าว่าแต่วิ่งเลยครับเดินก็ยัง ถือว่าเก่งแล้วนะครับวันนี้เดินได้ วันนี้เรา ยังเดินได้อยู่ไปได้อยู่ก็ถือว่า พวกสุดยอดแล้วครับผม ก็เก็บภาพมาฝากนะครับ ที่ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวิ่งด้วยใจไปด้วยกัน โดยโรงพยาบาล สมเด็จยุพราช อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ จุดสตาร์ทก็ที่อ่างเก็บน้ำเลิงซิว เลิงซิวนะครับ ของเทศบาลบัวขาว อ่างเก็บน้ำเลิงซิว วิ่งออกไปทางอำเภอเขาวงนะครับ เส้นนี้คืออำเภอเขาวง ขึ้นนนละ ภูพานนละนะครับ วันนี้ ผมเดินมาแล้วห้ากิโลเมตรนะครับผ่านมาแล้ว ก็เหลืออีกครึ่งทางปะครับครับ แข็งแรงมากครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ แต่เนาะ เดี๋ยวผมตามไปครับจะตามตามไปถึงที่บ้านแข็งแรงนะครับ บ้านแข็งแรงทางไปอำเภอ เขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดินวิ่งมาแล้วห้ากิโลเมตร เออนี่แพ็คคู่นะครับแพ็คคู่ หญิงแกร่งแพ็คคู่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวผมตามไปครับ <laughs> ครับผม เขาเดินได้คนนี้ เดี๋ยวผมตามไปครับ ครับผมกันมาด้วยนะครับโอ้ย สุดยอดแล้วครับผมโอ้ยสุดยอดสุดยอดน้องหนูเอ้ย เยี่ยมมากเยี่ยมมากเลย ได้แล้วหกกิโลเมตรนะครับ กลับตัวมาแล้วนะครับที่บ้านนาโก นะครับ ตรงเลยป้ายบ้านนาโกนิดหนึ่งก็กลับตัวมาแล้วนะครับสิบกิโลเมตร ก็เหลือเพื่อนตามหลังอยู่สองสามท่านนะครับผมถ่ายนะครับเด้อตามมาเรื่อยๆ นะครับนะ เอาฮอดเส้นไซแล้วได้บ้าน กลับมาถึงสายของอาจารย์แม็กแล้วนะครับ อ่าขอบคุณขอบคุณครับ
ครับเข้าเส้นชัยเลยครับ
ครับผม ขอบคุณนะครับ <laughs> ฮอดเส้นไส้จนได้นะครับเด้อ <laughs> ครับผมโอ้โหเสียงหมาหอนเลย <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ <laughs> เส้นชัยถึงยังได้นะครับถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอเคครับขอบคุณครับ เส้นชัยเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะสิบกิโลเมตรที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้นะครับ ก็วิ่งในระยะ สิบกิโลเมตรนะคนสุดท้ายนะครับ <laughs> เก่งมากเลยครับผมเก่งมากเลยครับผม เออ นะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วิ่งด้วยใจ ก้าวด้วยใจไปด้วยกันนะครับ ก้าวด้วยใจไปด้วยกันที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์โดยโรงพยาบาล ยุพราชกุฉินารายณ์นะครับวันนี้ นะครับ ขอทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับผม ขอบคุณที่เข้าติดตามรับชมรับฟังนะครับทุกท่านต้องอยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ สบายดีครับผมสวัสดีครับ นักวิ่งหนองห้างนะครับวิ่งมาด้วยกันนะครับ เป็นแถวสุดท้ายนะครับขาแดงขาลอย นะครับผม